ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุใดชอบด่าชอบบริภาษเพื่อนพรหมจรรย์ ชอบติเตียนพระอริยเจ้า ภิกษุนั้น พึงหวังได้โทษห้าประการ ห้าประการเป็นไฉนคือ เธอย่อมต้องอาบัติปาราชิกขาดทางบรรลุโลกุตตรธรรม หนึ่ง ย่อมต้องอาบัติที่เศร้าหมองอย่างอื่น หนึ่ง ย่อมได้รับโรคเรื้อรังอย่างหนัก หนึ่ง ย่อมเป็นผู้หลงกระทำกาละ หนึ่ง เมื่อตายไปย่อมเข้าถึงอบายทุคติวินิบาตนรก หนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุใดชอบด่าชอบบริภาษเพื่อนพรหมจรรย์ ชอบติเตียนพระอริยเจ้า ภิกษุนั้น พึงหวังได้โทษห้าประการนี้ แล ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุใด ผู้ทำความบาดหมาง ทำการทะเลาะ ทำการวิวาท ทำการอื้อฉาว ก่ออธิกรณ์ในสงฆ์ ภิกษุนั้น พึงหวังได้โทษห้าประการ ห้าประการเป็นไฉน คือ ย่อมไม่ได้บรรลุคุณวิเศษที่ยังไม่ได้บรรลุหนึ่ง ย่อมเสื่อมจากคุณที่ได้บรรลุแล้ว หนึ่ง กิตติศัพท์ที่ชั่วย่อมฟุ้งไป หนึ่ง ย่อมเป็นผู้หลงกระทำกาละ หนึ่ง เมื่อตายไปย่อมเข้าถึงอบายทุคติวินิบาตนรก หนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุใดทำความบาดหมาง ทำการทะเลาะ ทำการวิวาท ทำการอื้อฉาว ก่ออธิกรณ์ในสงฆ์ ภิกษุนั้น พึงหวังได้โทษห้าประการนี้ แล